เวลามีการเดินขบวนประท้วงเนี่ย ท่านออกไปเนี่ย ท่านต้องพร้อมยอมตาย เพื่ออุดมคติเพื่ออุดมการณ์เพื่อประเทศชาติท่าน อย่าหวังว่าตำรวจจะจับตัวคนก่อเหตุได้เลยครับ <coughs> ชุลมุนกันครับมันชุลมุนกัน จับมือใครดมไม่ได้ เข้าไปในพื้นที่สังหารนี่มันลำบากฮะ โอ้ยใครก็ถามจังว่าใครยิงเสแดงอะนะ มาเนี่ยไอ้หนูนี่ถามจังว่าใครยิงเสแดงใครยิงเสแดง เดี๋ยวสมัยก่อนนะมันมีตลกมาเล่น นะครับตลกมาเล่นสมัยนั้นนะตลกมาเล่น ไม่รู้ว่า ใครเคยดูหรือเปล่าไม่รู้ สมัยนั้น ท่านชวลิตเป็นนายกนะครับตลกมันก็เอามาล้อเลียนกัน ลูกมาอย่างเงี้ยนะก็มีเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ขึ้น คือเหตุการณ์ระเบิด เครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองเพื่อจะลอบสังหาร อดีตนายกท่านหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่า อดีตนายกท่านนั้นยังไม่ได้เดินทางไปเครื่องบินก็ระเบิดที่สนามบินซะก่อนนะครับ แล้ว ท่าน พลตำรวจโทอัมพรจารุจินดา ผู้การพิสูจน์หลักฐานเวลานั้นก็ไปตรวจพิสูจน์นะครับ สื่อมวลชนก็ถามหน้าดูว่า ใครเป็นผู้ก่อเหตุ ตลกก็เอาไปเล่นครับไปถาม ไปเรียนแบบพ่อใหญ่จิ๋วก็ไปถามพ่อใหญ่จิ๋วนะว่า พ่อใหญ่จิ๋วครับใครเป็นคนวางระเบิดเครื่องบินครับเพื่อที่จะสังหาร นายกรัฐมนตรี ท่านก็ นะ กำลังสอบสวนอยู่ กำลังสอบอยู่และท่านทราบไหมครับว่าใครเป็นคนร้ายที่วาง พ่อเองลูกมา <laughs> แล้วมันก็วงแตกสะดุ้งวงแตกนะครับ มึงก็ถามกูอยู่นั่นว่าใครยิงเสแดงยิงเสแดงนะกูกำลังดูสองข้างเนี่ยนะ ทั้งลายทั้งช่องนี้แดงด้วยช่องดำด้วยถ้าผมพลาดตอบไปว่า พ่อเองลูกละกูชิบหายเลยเนี่ยหมาเนี่ยนะ มึงก็ถามไปเรื่อยนะ <laughs> ยังจับคนร้ายไม่ได้ครับ ที่ มันเหตุการณ์ในช่วงชุลมุนเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ครับ ผมจะเรียนท่านนะฮะว่า เวลามีการเดินขบวนประท้วงเนี่ย ท่านออกไปเนี่ย ท่านต้องพร้อมยอมตาย เพื่ออุดมคติเพื่ออุดมการณ์เพื่อประเทศชาติท่านนะ อย่าหวังว่าตำรวจจะจับตัวคนก่อเหตุได้เลยครับ <coughs> ชุลมุนกันครับมันชุลมุนกัน จับมือใครดมไม่ได้ จับได้ขึ้นศาลศาลยกฟ้องหมดเนี่ยที่จับได้นะครับ แม้แต่ ไอ้ คนร้ายที่ไป ก่อเหตุ ฆ่าเจ้าหน้าที่ทหารศาลก็ยกฟ้อง